ทำไม Google DeepMind ถึงน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Google DeepMind นะครับซึ่งเป็น unit ใหม่ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของทาง Google Brain แล้วก็ทางบริษัท DeepMind DeepMind เนี่ยก็ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบ นะครับแล้วก็ทาง Google เนี่ยได้มีการเข้าไป take over นะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ยปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็มีการพัฒนาโปรแกรมที่โด่งดังมากนะครับก็คือ AlphaGo แล้วก็มีการแข่งขันแล้วก็เอาชนะนักหมากล้อมนะครับเก้าดั้งของเกาหลีนะครับชื่อลีแซดงนะครับก็ทำให้เราได้เห็นผลว่า เอ ไอ เนี่ยมีผลกระทบแล้วก็ใช้งานได้อย่างจริงจังเพราะว่าสามารถจะเอาชนะนักหมากล้อมที่มีดั้งสูงสุดได้ แล้วก็เป็นมืออาชีพ แล้วก็กระดานหมากล้อมนี่ก็ต้องถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยคิดมาได้นะครับเป็นหมากกระดานที่ซับซ้อนที่สุดนะครับ ส่วนตอนหลัง Google DeepMind เนี่ยนะครับก็มาพัฒนาโปรแกรมที่ว่า AlphaFold นะครับซึ่งนำมาพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยเรื่องของการคลี่ตัวของโมเลกุล แล้วก็นำไปพัฒนางานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องยา ตอนนี้ก็ได้รับการยอมรับว่ามีความแม่นยำเที่ยงตรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ